ตุ้มตะลุ่มตุ้มมงมองดู SMS มี2 3 4ข้อความไม่ยาว น่าจะตอบไปในนี้หน่อย และเข้าสู่ เนื้อหาที่เรากำลัง อธิบายกันเชื่อมโยงติดต่อกันมา นานแล้วพอสมควร แต่ก็ต้องนานก็ ดูน่าฟังนะผู้ที่ตั้งใจฟัง รู้อรรถรสของธรรมรสดีแล้ว คุณสว่างแสงขวัญดาว น้อมกล่าวนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ท่านหลวงพ่ออนุตตโร เทศได้ชัดเจนมากค่ะ พูดถึงความเด็ดขาดในการเลิกกินขนม ชัดเจนมากในเรื่อง ความเด็ดขาดในเรื่องการกินขนม ลูกได้ประโยชน์มากเลยค่ะ และยังต่อสู้อยู่ค่ะ มันติดเหลือเกินเนาะขนมเนี่ยเนาะ เอาจริงๆนะคนติดมันติดจริงๆอาตมาเนี่ยไม่รู้จักขนมมากี่ปีไม่รู้เนี่ย ขนม ก็มีคนเอาก็แก๊กๆไปให้กินบ้าง แต่ก็ไม่ เดี๋ยวนี้ยิ่งไม่ค่อยจะมีใกล้เลย ผู้ดูแลอยู่ข้างๆเขาไปเอาส่งเข้ามาจะมีอาจมีคนส่งเข้ามาบ้างอะไรบ้างไม่เข้ามาเลยขนมอะไร มีแต่พืชพันธุ์ธัญญาหาร อาหารกับข้าว ข้าวสุกขนมสดขนมสดไม่มี มีแต่ข้าวสุก กับพืชพันธุ์ธัญญาหารทำเป็นกับเป็นแกงอะไรมา อ้าวต่อสู้ไป คุณพันพอเพียงวันนี้ญาติมาเยี่ยมบ้านที่อยุธยาและแวะไปดูในสวนท้ายบ้าน ซึ่งปลูกแบบชาวโศกพาทำสวนท้ายบ้านปลูกอย่างแบบชาวโศกพาทำ เขาอุทานออกมาว่าโอ้ วอแหวนสี่ตัวโอ้ เขาอุทานออกมาว่าโอ้ ปลูกแบบนี้ไม่มีทางอดอยาก โอ้ปลูกแบบนี้ไม่มีทางอดอยากรอดแน่แน่ เขาอุทานแบบนี้เลยครับ แม่ทำให้สงสัยว่าปลูกแบบไหนน้อ แบบชาวอโศก ปลูกแบบไหนน้อ เหมือนชาวอโศกจริงๆอะเหรอเหมือนยังไงน้อ ในยะคำว่าต่างกันและเหมือนกันนี่แหละเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุด เทวนิยมแตกต่างกับพุทธหรือแตกต่างกับอเทวนิยมอย่างนี้เป็นต้น เพราะสิ่งที่เป็นธรรมะสอง อย่างเนี่ย จะมีความไม่เหมือนกัน แม้แต่ ปรมาณูนิดเล็กที่สุดสองปรมาณู สองปรมาณูนะสองหน่วย ก็ต่างกัน นะ เพราะจึงต้องมาเรียนรู้ทุกอย่าง ในความต่างกัน แล้วทำให้เกิดปัญญา รู้ว่า และทำอย่างไรมันจึงจะ ลงเป็นหนึ่งเดียวกัน ไอ้ความต่างกันมันต่างกันอยู่ตรงไหน ขจัดความที่ไม่ตรงกันไม่ลงกันไปให้ได้จนลงกันเป็นหนึ่งเดียว นี่คือความหมายยิ่งใหญ่ของศาสนาพุทธพอเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็เป็นนิพพาน จบ สุดเช่นสุขทุกข์มันเป็นสอง แต่ประเด็นของความยิ่งใหญ่ก็คือสุขทุกข์นี่มันต้องต่างกันแน่ สวรรค์กับนรก ต่างกันแน่ แต่ มันเป็นมายาของจิต จิตนิยามเนี่ย มันไม่ฉลาดพอเห็นสองเนี่ย เห็นสองเนี่ย ยังเป็นสองอยู่แต่ก็เลือกชอบหนึ่งคือชอบสุขไม่ชอบทุกข์ และสองนี่มันแยกไม่ออกแยกยังไงมันก็ไม่ออกในความเกิด ความเกิดจะมีสองทั้งนั้น นะมีสรีระกับ จิตวิญญาณ มีรูปกับนามมีนามกับรูป เพราะมันจะมีธาตุรู้ กับอีกสิ่งหนึ่งเป็นสังขาร ดินน้ำไฟลมปรุงแต่งกันอยู่กับธาตุรู้ เรียกว่ารูปกับนาม มันแยกกันไม่ออกถ้าแยกออกก็ตาย ตายชั่วคราวก็ไปหาเอา สองใหม่อีก ถ้ายังไม่ ทำให้เป็นหนึ่งได้เด็ดขาดเป็นอรหันต์ ทำให้เป็นหนึ่งได้เด็ดขาด ที่สุด หนึ่งกับศูนย์ ก็เป็นสองหน่วยสองอย่าง ต่างกันนะหนึ่งกับศูนย์ ทำหนึ่งให้เป็นศูนย์ได้อีก ตอนนี้แล้วก็เด็ดขาดเลยจบ เป็นอรหันต์เลย เป็นอรหันต์ เพราะถ้ายังอยู่ก็ยังมีหนึ่ง แต่ทำศูนย์ให้แก่ตนเองทางจิตวิญญาณได้ พอทำศูนย์ได้แล้วก็สามารถแยกจิตนิยามของเราให้เป็นศูนย์ไปได้เลย ถ้าแยกแล้วแยกเลยนะทำจิตนิยามให้แยกเป็นดินน้ำไฟลมเป็นศูนย์แล้ว โดยการตายปรินิพพานเป็นปริโยสาร ตายแล้วตายเลย ถ้าผู้นั้นทำตนเองให้ตายเป็นปริโยสารแยกจิตนิยามของเราให้เป็นดินน้ำไฟลมไปแล้ว พอแยกปั๊บตายในการตายกายสเพทา ปรมรณาหลังจากการตายกายสเพทาทำกายร่างกายกายแตกตายแตกกายกายแตกระเบิดแยก หลังจากการตายนั้นแล้ว ไม่มีแล้วจิตวิญญาณผู้นี้ ถ้าได้ตั้งจิตตาย อย่าง นิพพานสาม สุญญตนิพพานอนิมิตนิพพานอัปปนิหิตนิพพาน นิพพานสามอย่างตายอย่างศูนย์อย่างไม่มีนิมิตอะไร ไม่ตั้งจิตอะไรอีกเลย ศูนย์แน่นอน นะ การทำศูนย์ได้จิตวิญญาณของตนเองศูนย์ได้นี่แหละเป็นการพิสูจน์ว่า เราเป็นเจ้าของวิญญาณ เรา จัดการทำลายวิญญาณสูญไปเลยเป็นดินน้ำไฟลม มันธาตุจิตวิญญาณหรืออัตตา ก็สูญหายไป ศาสนาเทวนิยมบอกว่าอัตตานี่แหละจะต้องตายแล้วต้องไปอยู่กับพระเจ้า ต้องไปอยู่กับพระเจ้าไปไหนไม่ได้ตายแล้วต้องไปอยู่กับพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นเจ้าของอัตตา แล้วอัตตามีนิรันดร ไม่มีศูนย์ มันจึงค้านแย้งกันระหว่างเทวนิยม กับศาสนาพุทธหรืออเทวนิยม ยิ่งใหญ่ตรงนี้ ศาสนาเทวนิยมจึงอยู่กับความมีนิรันดร แต่ความเป็นศาสนาพุทธนั้นทำความมีอยู่ก็ได้ทำความไม่มีก็ได้ เลิกทั้ง มีและไม่มีเป็นไม่มีเลยนิรันดร ได้ จบไว้ตรงนี้ จริงใจ เอ้ยใจจริงจริงใจ ธรรมะประทับใจ ใครรับคำตำหนิไม่ได้ ไม่มีทางพัฒนาในวงเล็บเจริญ ใช่ไหม ผู้ที่รับคำตำหนิไม่ได้ไม่มีทางเจริญ ผู้ที่รับคำตำหนิได้นั่นคือผู้ ไม่มีตัวตนนะ ถ้ามีตัวตนคุณก็เอาตัวตนเข้าไปรับคำตำหนิแล้วว่าไม่ได้ใครมาดูถูกตัวตนเราใครมาดูถูกตัวกูไม่ได้ เพราะงั้นมันก็ยืนยันพิสูจน์ว่าคุณหมดตัวตนตำหนิยังไงก็ได้ ตำหนิก็ฟังคำตำหนินั้น เขาตำหนิผิดก็บอกเขา เขาตำหนิถูกก็ ขอบคุณเขา
เจริญธรรม